มันตัวอะไร คือแมวใช่ไหม หรือไม่ใช่แมว เพื่อนกูสงสัย กูก็สงสัย ต้องเลี้ยงยังไง มันกินอะไร เป็นอาหาร ทำไมเขี้ยวยาว ทำไมเล็บคม แถมไร้ประโยชน์ มันเอาแต่นอน สวบกับกู